ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์แล้วเลือกเลือกเราหลังจากนั้นก็เป็นไงเอ่อก็ไม่ทำไม่ทำตามสัญญา เราจะไม่ทำตามสัญญา ก็ขนาดสมัยพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาเราจะทำตามสัญญา อีกไม่นานเราจะคืนความสุข ปรากฏแปดปีมั้งกว่าจะคืนความสุข อยู่ไปแปดปีอีกไม่นานเราจะทำตามสัญญาอีกไม่นานเราจะทำตามสัญญานี่สมัยประยุทธ์เนี่ย เราจะทำตามสัญญาแปดปีเข้าไปมั้ง นะแปดปียังไม่ยอมออกนะจนต้องเข้าไปร้องนู่นศาลรัฐธรรมนูญนู่นเนี่ย ถ้าสามารถอยู่สิบหกปีได้ก็อยู่ไปเถอะไม่ออกหรอก นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกนั่นคืออะไรเทคนิคการยึดอำนาจ เทคนิคเทคนิคการยึดอำนาจ นะคืนอีกไม่นานเราจะคืนความสุข อีกไม่นานเราจะทำตามสัญญา นะครับนะเข้าไปแปดปี ความจริงอยากจะอยู่สักแปดปีปรากฏว่าอะไรครับศาลก็บอกว่าพอแล้ว พอทโยม นะครับนี่ยังดีมันไปต่อไม่ไหวเพราะมันติดขัดที่รัฐธรรมนูญของตัวเองที่ร่างมานะ นะเออประยุทธ์คงบอกว่ามีชัย อืมมึงไปร่างยังไงว่ากูอยู่ได้แค่แปดปี แทนที่กูอยู่สักสิบหกปีนะ อย่างน้อยๆก็น้อยกว่าสมเด็จฮุนเซนหน่อยฮุนเซนแม่งอยู่สามสิบปีแล้ว คือ นะครับพวกยึดอำนาจพวกนักการเมืองเนี่ยอำนาจเนี่ยมันหอมหวนมันมีใครหรอกอยากจะลาออกไม่มี นะ ไม่มีใครทำตามสัญญามันก็ทำตามใจมันเนี่ยอำนาจเป็นนายกไปไหนมาไหนก็เป็นไงมีรถนำขบวนเปิดประตูอำนาจวาสนา นะใหญ่โตมโหฬารไม่มีใครอยากจะลงจากอำนาจหรอก สมัยพลเอกประยุทธ์กันล่อกันเต็มเต็มเต็มตีนเลย อ่า อืม นะครับ อ่า และตอนนี้ก็หาเสียงกันแปลกๆนะ นะครับอย่างทางภาคใต้เนี่ย เราก็ไม่ต้องบอกเราพรรคการเมืองไหนพี่น้องประชาชนก็รู้นะ นะครับแปดกุมภานะครับขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนเอากันให้ชัดนะครับ นะเลือก นะเลือกให้ชัดเจนระหว่างพรรคที่รักชาติกับพรรคที่ไม่ได้รักชาติโอ้โหเดี๋ยวนี้ก็เอากันขนาดนี้นะ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรกับวิธีการหาเสียงแบบนี้ทางภาคใต้ครับ เอากันให้ชัดนะครับเลือกไปเลยเลือกไปเลยครับ พรรครักชาติกับพรรคไม่รักชาติ พี่น้องจะเลือกพรรคไหนเลือกกันเลยครับอืมนะครับอ่าเดี๋ยวนี้เขาหาเสียงกันขนาดนี้โค้งสุดท้ายเนี่ย นะทำได้ทุกอย่างขอให้ชนะเลือกตั้ง นะครับนี่คือกลไกวิธีการหาเสียงนะเลือกเลือกไปเลยระหว่างพรรครักชาติกับพรรคที่ไม่รักชาติผมก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนไม่รักชาตินะ ผมว่าพรรคไม่รักชาติเนี่ยเขาคงไม่ให้ไม่ให้ลงเลือกตั้งหรอกพี่น้องครับโดยเฉพาะชาวบ้านบ้านนอกต่างจังหวัดฟังฟังลุงเดนะ เข้าไปใน Google เข้าไปใน ChatGPT หรือ Gemini นะถามว่า พรรคการเมืองใดไม่รักชาติไม่มีหรอกครับ กกตเขาไม่ให้ลงสมัครหรอก นะครับทุกพรรครักชาติรักแผ่นดินทั้งนั้นหวังดีต่อประเทศชาติแต่ว่าหลังจากเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะหวังดีหวังร้ายก็เป็นเรื่องสันดานของแต่ละคนของนักการเมืองซึ่งพรรคการเมืองดีหมดผมเชื่อไม่มีนโยบายหรอกครับไม่รักชาติ นโยบายขายชาติเขาไม่ให้ลงสมัครหรอกเพราะนั้นพี่น้องประชาชนนี่เขาก็หาเสียงกันเขาแบบนี้นะ เลือกไปเลยครับพรรครักชาติกับไม่รักชาติส่วนในกรุงเทพเขาก็บอกอะไร ไม่เลือกเราเขามาแน่เห็นนะ ไม่เลือกเราเขามาแน่ นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมันมันเดี๋ยวนี้ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเจออะไรคำพูดอะไรที่แปลกๆพี่น้องประชาชนก็ตัดสินใจเอา ไม่เลือกเราเขามาแน่ เราคือใครและเขาคือใครแบบที่หัวหน้าอภิสิทธิ์บอกเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะอย่างในกรุงเทพเนี่ย พรรคที่มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งอันดับหนึ่งคือพรรคส้ม มากที่สุด รองลงมาก็ นะครับประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย นะครับและก็ภูมิใจไทยในกรุงเทพมีแค่นี้พรรคอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้วไม่ต้องไปหาเสียงแล้วครับไม่มีใครเลือกหรอกอันนี้ผมบอกแทนคนกรุงเทพเลยเพราะคนกรุงเทพเขาไม่สนใจตัวผู้สมัครเขาสนใจกระแสพรรค ตัวผู้สมัครดีเด่นยังไงมีคะแนนเสียงลงพื้นที่อะไรต่างๆนะคนกรุงเทพไม่ค่อยให้ราคา คนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนที่มองมองนโยบายเป็นหลักมองกระแส เพราะว่าเป็นเขตที่มันเจริญแล้วนะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้อมูลข่าวสาร ดังนั้นคนกรุงเทพก็จะเลือกกระแสคราวที่แล้วส้มหมด สามสิบสองคนในกรุงเทพส้มมีอยู่เขตเดียวอ่าลาดกระบังได้พรรคเพื่อไทยชนะไปสี่คะแนน นะสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีพวกนี้เขาเรียกเขตเมืองเขตปริมณฑลเพราะฉะนั้นดูกระแสกระแสไปไหนตามนั้นไอ้พวกแจกเงินแจกสร้อย นะรวยทุกวันหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจเพราะคนนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสามจังหวัดนี้เป็นเขตที่เขาเรียกว่าการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยมัน เขาได้รับข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วน อาจจะมาบอกว่ารวยทุกวัน แจกทุกวัน น้ำมันสี่บาทเหลือสามบาทรถไฟฟ้าหกสิบห้าเหลือยี่สิบเนี่ยเขาฟังมาหลายหลายปีแล้วเขารู้ว่าอะไรมันเป็นเรื่องโกหกเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงเป็นหนี้ไม่ต้องใช้อ๋อเขารู้เลยนะครับเพราะทุกวันนี้ ขณะที่นักการเมืองกำลังพูดอยู่เนี่ยคนก็มาทวงหนี้กันหน้าบ้านอยู่เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เขารู้ว่ามันไม่ใช่เป็นความจริง ค่าแรงขั้นต่ำวันละพันหนึ่งหกร้อยอะไรต่างๆเนี่ยเขารู้แล้วไม่มีหรอก วันละสามร้อยห้าร้อยยังไม่มีใครจ้างเลย นะครับนะเขารู้ว่าเดี๋ยวนี้คนคนกรุงเทพหรือคนปริมณฑลเนี่ยเขารู้ว่าไอ้ไอ้พวกนี้คือโกหก จะมาหลอกลวงเขาเพื่อให้หลงเชื่อ นะครับแล้วก็กาคะแนนไปนะฝันไปเถอะ นะครับเงินเดือนปริญญาตรีเอาไปเลยเดือนละสามหมื่น หมื่นห้ายังไม่มีคนจ้างเลยทุกวันเนี้ยจบปริญญาตรีมาก็เตะฝุ่นกันเต็มกระเป๋าเต็มไปหมดเลยตอนนี้ฝุ่นเฟินเต็มกรุงเทพไปหมดแล้วผู้ว่ากทมก็แก้ไม่ไหวบอกเผากันที่นครนายกหมดปัญญาแก้อะไรไม่ได้หรอกกรุงเทพเต็มไปด้วยมลพิษ เนี่ยเมื่อวานนี้เมื่อวานตื่นมาเนี่ยได้รับคำเตือนแล้วโอ้โหนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เกิน มาตรฐาน อืมเห็นนะ นะครับนะออกนอกบ้านก็ต้องทำไม ใส่หน้ากาก นะครับทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากแล้วนะครับใส่หน้ากากหลอกกันเองนะอืมนะครับทุกวันนี้คนเราใส่หน้ากากหลอกกันความจริงไม่มีแล้ว บางคนก็หน้ากากหลุดมาเอากลายเป็นคนดีเอาสุดท้ายกลายเป็นคนชั่วไป นะหน้ากากหลุด นะครับ หน้ากากความดีหลุด อ่ะเราก็ดูโอ้ยคนนี้ดีนะผู้ติดตามเยอะเอาสุดท้ายกลายเป็นคน อ่ะคนเลวไปแล้วหน้ากากหลุด นอกจากใส่หน้ากากก็หากันแล้วจะต้องใส่หน้ากากกันฝุ่นพิษแก๊สพิษในกรุงเทพอีกชีวิตมันก็คนกรุงเทพนี่เป็นสังคมที่หลอกลวงจริงๆนะ ผมเองก็เป็นคนบ้านนอกคนแปดริ้วคนวัดโพธารามตำบลบางพระจังหวัดฉะเชิงเทราจบเบญจมะรุ่นแปดสิบแปดเราก็คนบ้านนอกแต่อยู่กรุงเทพมาสิเท่าไหร่แล้วสามสิบกว่าปีแล้ว สี่สิบปีแล้วอยู่กรุงเทพมาเกือบสี่สิบปีแล้วมันตอนนี้หกสิบกว่า มันเป็นสังคมแห่งความหลอกลวงคบใครไม่ได้หรอก บางคนบอกพี่เดคบไม่ได้ ถามกูหรือยังว่าอยากคบมึงหรือเปล่าผมไม่ได้อยากคบใครนะ รายการทีวียังไม่อยากจะไปออกบางคนบอกทำไมไม่ออกรายการนั้นรายการนี้เมื่อเช้าเจ้าของรายการยังโทรมาเลยรายการดังอ่ะเมื่อเช้า แปดโมงครึ่งแต่เจ้าของรายการดังยังคุยมาปรึกษาหลายๆเรื่องหลายๆเราเลยเราไม่จำเป็นเราต้องไปออกรายการนั้นรายการจะไปออกทำไมนี่แหละครับ รายการลุงเดเนี่ยคนดูก็เยอะแล้วเนี่ยรวมไปรวมมาเนี่ย นะสามสามช่องเนี่ยแล้วก็ไปรวมกับพวกไบทีวีพวกพันธมิตรของพี่เดวันก็ แสนสองแสนคนนะคนดูวันนะนะดูย้อนหลังด้วยแสนสองแสนคนพอแล้วจะไปดูอะไรเยอะ นะเออแค่แสนสองแสนคนพอแล้ว นะช่องพี่เดด้วยช่องไบรท์ทีวีด้วยช่องนั้นช่องนี้ด้วยโอ้ยวันวันหนึ่งแสนสองแสนเมื่อวันสองสามแสนคนนะคนดูเยอะกว่าทีวีอีกนะพอแล้วไม่ต้องไปนั่งอ่าเป็นแขกรับเชิญหรอก นะเอ่อพูดได้ประมาณสักนาทีสองนาทีใช่ครับได้ไหมครับพี่เดแบบนี้ผิดกฎหมายไหมครับอ่าผิดครับขอบขอบคุณพี่เดที่มาร่วมรายการอ่ากูพูดได้แค่นี้ พูดได้สองคำแล้วก็กลับบ้านได้เขาให้ความสำคัญกับแขกรับเชิญที่เป็นประเด็น ส่วนทนายทนงทนายนะเอาไปนั่งนั่งประกอบฉาก เป็นตัวประกอบฉากแล้วก็ถามว่าแบบนี้ผิดกฎหมายไหมครับผิดครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่พี่เดมาร่วมรายการแค่นี้แหละ เราจะไปนั่งทำไมเขาเขาจัดรายการเดี๋ยวนี้ก็มีทั้ง รายการ ทางทีวีหมดเวลาต่อออนไลน์ สองสาม ชั่วโมงเราพูดได้เท่าไหร่สองนาที นะครับนะแล้วก็ไปนั่งเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าถ้าเปรียบเหมือนแจกันเราก็เป็นแค่ใบเฟิร์น ทนายที่ไปนั่งในรายการก็เป็นได้แค่ใบเฟิร์น แขกรับเชิญก็เป็นอะไรเป็นช่อดอกไม้ นะครับพิธีกรก็เป็นอ่าเป็นช่อดอกไม้เหมือนกัน นะครับนะส่วนส่วนส่วนทนายทนะก็เป็นแค่ใบเฟิร์นประกอบทำให้รายการมันดูมีองค์ประกอบครบมีแขกรับเชิญพิธีกร นักกฎหมายมานั่งไม่ได้พูดไม่ได้กี่คำแล้วกลับบ้านได้ รับไป สามพัน ห้าพัน หมดเวลาไปหนึ่งวันแล้วจะต้องทำมาหากินอะไรนะครับ อาจจะได้แสงได้อะไรมาแต่ว่าก็เท่านั้นน่ะแต่อย่างพี่เดนี่แสงมันจ้าแล้ว จนข้างบ้านเขากดกิ่งเขาบอกพี่เดพอได้แล้วแสงจ้าตากผ้าไม่แห้งแล้ว เราพอถ้าคนเรารู้จักพอนะ มันก็ไม่ไม่ไปจุดที่เกิดความเสื่อมเราก็มีช่องของเราเราก็เนี่ยก็จัดรายการให้ความรู้ไปใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็ออกไปถ้าด่าทุกวันเราก็สั่งลูกน้องสั่งแอดอ่าแคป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 ไปก็ส่งหมายสารไปไอคนนี้ด่ามาทั้งหมดยี่สิบครั้งก็ยี่สิบกรัมจบ นะเหมือนช่องอาจารย์ตินน่ะ เมื่อเช้านี่ผมแวะไปดูเพจอาจารย์ติน คนเข้าไปด่าแกสารพัดแกก็แคปแคปแคปแล้วก็ฟ้องศาล นะครับเดี๋ยวพี่เดก็เอาบ้างไอ้พวกที่มาด่าทุกวัน ด่าทั้งหมดสามสิบครั้งลูกน้องแคปแคปไว้เข้ามาด่าทุกวันเกลียดพี่เดแต่เข้ามาด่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 า ลูกชายก็บอกอย่าไปอ่านมัน ก็เรียบร้อยแคปแคปแคปไปเดี๋ยวก็ส่งหมายศาลมา จำเลยได้ด่าโจทก์นะนะครับด่าพี่เดทั้งหมดสามสิบครั้งครั้งละสองปีก็คูณไปแล้วก็ไม่ต้องยอมความหรอกกระเช้าก็ไม่เอาเงินก็ไม่เอาติดคุกอย่างเดียว เนี่ยมีอยู่ลายสองลายเข้ามาด่าผมตอนนี้ผมจัดรายการเนี่ยเดี๋ยวก็รวบรวมไว้ลูกน้องก็แคปทุกวัน ไม่ต้องไปบล็อกไปพอครบสามสิบครั้งแล้วก็ไปไงฟ้องศาล เหมือนกับอาจารย์ตินเข้ามาด่าก็แคปตื่นขึ้นมาใครด่าพี่เดก็แคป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 ไปเดี๋ยวเอาแบบอาจารย์ตินดีไหมอาจารย์ตินแกฟ้องทุกรายเลย นะ ก็ ก็สามสิบกรรมกรรมละสองปีอะด่าหนึ่งครั้งอะ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครั้งละสองปีสองปีแต่พี่เดก็ยังไม่เคยฟ้องใครนะแต่ก็สั่งลูกน้องอ่าแคปแคปไว้ นะอ่าสักสามสิบครั้งแล้วก็ฟ้องรวมเป็นคดีเดียวกัน ดีไหม นะนะครับบางคนมันไม่รู้นะมันคิดว่าโอ้ยมันแน่นะเข้ามาด่ามาท้าทายพี่เดทุกวันเลย นะอ่าท้าทายเหมือนกูแน่ นะครับก็ให้ดูกรณีประธานาธิบดีทรัมป์กับเวเนซุเอลาแน่จริงมาจับกู แน่จริงมาจับกูเรียบร้อยทรัมป์แม่งส่งคนไปจับเรียบร้อยแล้วเอาไปขังคุกไว้ที่นิวยอร์กแล้ว เพราะเพราะฉะนั้นในโลกนี้อย่าไปท้าทายไม่ชอบใครก็อย่าไปยุ่งกับเขา ของพี่เดเขาไม่มีอะไรก็ลูกน้องก็แคปไปทุกวันทุกวันทุกวันไว้อันนี้มาด่าทุกวันด่าเช้ากลางวันเย็น นะครับด่าเมื่อไหร่จะตอบกูทีไม่เป็นไรแล้วมึงด่ามาก็แคปไปทุกวันทุกวันวันละกรรมกรรมกรรมสิบกรรมก็อ่าก็อ่าอ่ากรรมละสองปีคูณสิบก็เท่าไหร่ก็คูณไป ก็ติดคุกกันหัวโตเหมือนหนุ่มกรรชัยอ่ะ ก็มีดารงดารามี นางงนางงามไปด่าเขาก็ฟ้องคดีละยี่สิบสามสิบกรัมก็รับโทษไป นะครับอยากด่าก็ด่าไปก็ไม่ว่าแล้วก็แคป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 ไปนะครับเดี๋ยวนี้คนดังๆเขาทำกันแบบนี้แต่ผมยังไม่ทำแต่ผมก็ดูไปเรียงกระทงใช่ใช่ใช่ อาจารย์จะฟ้องผมไหมเนี่ยไม่ฟ้องหรอกนะครับคุณล็อบบี้ไม่ฟ้องฟ้องทำไม อ่าอ่านะครับอ่า นะครับ นะนะครับว่ากันไปนะครับโดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์มีราคาที่ต้องจ่าย อันนี้ผมพูดให้ฟังนะผมไม่ได้ฟ้องใครนะใครอยากด่าผมก็ด่าไปก็แคปแคปเก็บไว้ สักสามสิบกรัมแล้วก็พิจารณาทีว่าเราควรฟ้องไหมเพราะว่าเปิดโอกาสให้ด่ามาสามสิบครั้งแล้วถ้ายังไม่หยุดแสดงว่าเพลิน <laughs> ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปขู่อะไรใครเขาไม่มีใครเขากลัวใครหรอกนี่ก็เล่าให้ฟังแต่ผมไม่เคยไม่เคยฟ้องใครนะ แต่เก็บไว้ นะครับ อืม อืม นะครับเราไม่ชอบใครก็อย่าไปดูเขาแค่นั้นเอง อาจารย์เลือกรักชาติไหมครับ รักชาติคืออะไร นะผมว่าพรรคทุกพรรครักชาติพรรคไหนขายชาตินะใครกล้าบอกนะ บอกปุ๊บเขาก็ฟ้องเลยนะครับนะครับไปใส่ร้ายก็โทษจำคุกสิบปีบางคนคิดว่าเป็นคดีหมิ่นประมาทนะใส่ร้ายผู้สมัครพรรคการเมืองติดคุกสิบปีนะ นะครับนี่บางคนบอกฟ้องแล้วได้อะไรก็สามารถเอาจำเลยเข้าคุกนะครับคุณประคุณประสงค์อะไร นะครับก็เอาเข้าคุกนะ ก็แทนที่จะมาด่าอยู่นอกคุกตอนต่อไปก็ต้องไปด่าอยู่ในเรือนจำ นะครับเข้าใจนะอืมนะครับมีคนถามนะ อ่านะฮะเข้าใจนะ แตงโมเจอตอตรงไหนผมไม่ทราบนะฮะผมไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วไม่อยากพูดถึงเนี่ย อ่านะพี่สุทินบอกสามสิบครั้งต่างกรรมกรรมละสองปีรวมหกสิบปีครับพี่เด อันนี้เล่าให้ฟังสำหรับคนที่ชอบไปด่าชาวบ้านเขามันแสดงให้เห็นเรามีอาการป่วยทางสุขภาพจิต นะครับเราไม่ชอบใครแล้วก็ห่างแสดงว่าเราอยู่ผิดที่เราไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครชอบเรา นะครับณัฐมนถูกต้องครับ ถ้าเราย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์หนึ่งมิถุนาหกแปดจะย้ายออกวันที่หนึ่งมิถุนามีนาหกเก้าต้องเสียเงินหนึ่งคืนไหมคะ เอออันนี้ผมไม่ทราบนะ อ่าผมไม่ทราบ อ่า คุณแซมบอกไม่ด่าใครถ้าไม่ชอบก็ก็ไม่ต้องไปดูเขาใช่ถูกต้องครับจะไปด่าเขาทำไมแสดงว่าเราป่วย ด่ามากบางคนด่าคนมากจนเป็นมะเร็งไปนะ นะครับ เคยได้ยินข่าวไหม ด่าคนจนเป็นมะเร็งไปเลยอะรักษาไม่หายเลยมีนะ นะครับเพราะนั้นระวังนะด่ามากๆอย่าเป็นมะเร็งนะ ระวังเป็นมะเร็งนะมีหลายคนนะครับด่าด่าทุกวันเนี่ย มันเกิดความเครียดมันก็หลั่งสารพิษเข้ามาสุดท้ายเป็นมะเร็งระวัง ระวังพวกด่าคนมากอาจจะเป็นมะเร็งได้เพราะอันตราย นะครับนะมีอะไรบ้างครับกรรมตามทันเพราะด่าเขามากมันเป็นมะเร็งนะระวังนะ อ่ะนะครับเพราะว่าอะไรมันเครียดไง ถ้าเราชื่นชมคนเนี่ยมันจะมีความสุข นะครับอืม อ่ะมีอะไรถามมานะครับแล้วก็ซื้อรถซื้อลาต้องระวังนะตอนนี้มันมีคดีขายรถขายลานะ นะครับนะอ่านะครับซื้อนะดูให้ดีนะรถนำเข้าเนี่ย นะปีผลิต หรือว่าปีจดทะเบียนดูให้ดีทะเลาะไปเถียงกันขึ้นศาลนี่ตอนนี้ทนายกุ้งขึ้นศาลเนี่ยอ่าเราเป็นทนายของบริษัทขายรถรถนำเข้าก็เถียงกับโจทก์ซึ่งเป็นลูกค้าชาวต่างชาติ นะครับว่าตกลงเนี่ยปีผลิตรถยนต์หรือปีจดทะเบียนมันไม่เหมือนกันนะปีผลิตเขาเรียกว่า product year หรือ factory year นะอ่าปีที่เขานำเข้ามาเขาเรียกว่า model year เพราะนั้นดูให้ดี ข่าวด่วนครับเขาบอกเครื่องบินทหารตกระเบิดไฟลุกไหม้เสียหายทั้งลำ เป็นเครื่องโจมตีเบาขอแสดงความเสียใจ นะครับ อืมนี่เขาบอกอะไรครับ นะครับนะครับนี่ก็อะไรศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ หารือร่วมอัยการสูงสุดยันเพิ่มข้อหาหนักอ้างยี่ซ่องซ่องโจร กลุ่มคุมม้า ม้ากดเงินสด นะครับนี่ก็จะต่อไปก็จะเพิ่มเป็นอ้างยี่ซ่องโจร นะครับเหตุสมคบวางแผนตั้งแต่แรกติดคุกเกินร้อยปีโอ้โหหนักเลยเนี่ย ศูนย์ต่อต้านฉ้อโกงออนไลน์ออนไลน์ของตำรวจนะฮะเขาจะเพิ่มข้อหาพวกที่ฉ้อโกงเนี่ยเป็นอ้างยี่ซ่องโจร แล้วก็ ให้ติดคุกเกินร้อยปีโอ้โหนานเลยนะ เอฟ ซี คิดถึงแย่ร้อยปี อืมอันนี้ข่าวก็น่าสนใจนะอ้างอิงคำพิพากษาฎีกาเยอะเลยอืม อืม นะครับดีครับ อ่าเอาหนักๆเลยครับ นะครับดีครับทำติดคุกนานๆนะครับตอนนี้ก็ปฏิบัติการไอ้รักชนก เปิดแผลใหญ่แหวกอำนาจที่ไม่เคยถูกแตะ นะตอนนี้ก็ ถ้าพูดถึงนักการเมืองที่โดดเด่นที่สุดในยุคนี้ก็ไม่มีใครเกินไอ้รักชนกครับ น้องวัยสามสิบกว่าปีเนี่ยโดดเด่นทุกอย่างทั้งบุคลิกนะบุคลิก นะการพูดการจาสติปัญญาคือคือตอนนี้ไอ้เนี่ยถือว่าโดดเด่นที่สุดและเป็นตัวชูโรงของพรรคส้มเลยเขาเก่ง อืม อืม นะครับนะเขาเรียกอะไรชุดอ่าชุดสูตรของประกันสังคมสามสิบห้าล้านยังไม่จบ รองเลขาประกันสังคมชี้แจงตอนนั้นผู้ประกันตนบ่น ว่าแยกไม่ออกคนไหนเป็นผู้ประกันตนคนไหนเป็นเจ้าหน้าที่อยากให้ภาพลักษณ์เหมือนเจ้าหน้าที่แบงค์เลยเป็นที่มาของการตัดสูตร เจ็ดพัน ชุดอ๋อ อ้างธนาคารนะว่าอยากจะให้มันดู ดูชัดเจนแบบเจ้าหน้าที่แบงค์อ๋อครับครับเอาว่ากันไปนะ อืม นะครับนี่เขาบอกอะไรเนี่ยค้นบ้านพี่มินนี่เจ้าตัวรู้แกวเพ่นกบดานต่างประเทศเงินหมุนเวียนแปด หกร้อยแปดสิบล้านต่อปี ตำรวจไซเบอร์ไปค้นนะแต่ปรากฏว่าไม่เจอครับ นะนกรู้ไปก่อน แปลกนะไอ้พวกเจ้าของเว็บนี่ส่วนใหญ่มันตำรวจจะออกหมายค้นหมายจับเนี่ยมันเหมือนรู้ล่วงหน้านะ สงสัยมันมีผีหาซาตานไปเข้าสิงมั้ง ผีหาซาตานไปเข้าสิงว่าเดี๋ยวตำรวจจะมาค้นแล้วตำรวจจะมาจับแล้วมันไปก่อน นะไอ้พวกนี้ต้องมีผีหาซาตานเข้าสิงรู้ล่วงหน้านะไปก่อนนะ นะตำรวจเลยไม่เคยจับได้ทีเจ้าของเว็บนายทุนเว็บอะไรต่างๆเนี่ย ผีหาซาตานเข้าสิงหมด นะ อืม นะครับนี่อะไรเขาเนี่ยเขาบอกระดมตำรวจ นะครับอ่านะครับ นครบาลวัดพญาไกรแกะรอยบุกช่วยหญิงสิบสองปีหายตัวสี่วันโดนลวงจากแชทเกมออนไลน์อ่ะระวังนะใครมีลูกมีหลานระวังนะชอบเล่นเกมนะ นะครับเนี่ยโดนหลอกโดนอะไรกันเนี่ยนะต้องระวังนะครับ เออนะอืม เครื่องบินทหารตกที่อำเภอจอมทองเชียงใหม่เบื้องต้น มีผู้เสียชีวิตสองรายขอแสดงความเสียใจนะ ใจดีแค่มีนาหกเก้า ตำรวจเอาจริงสั่งจราจรเตือนก่อนปรับนโยบายใหม่เน้นสร้างวินัยไม่เน้นจับ นะครับนะครับเพราะนั้นก็ยังให้โอกาสในการผิดกฎจราจรนะครับถึงเดือนมีนาหลังจากนั้นจับจริงครับ นะครับอืม อืม นะครับนี่เขาบอกเลยนักศึกษาวิชาทหารมีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่จะมีกิจกรรมเขาชนไก่ในวันที่แปดกุมภา นะครับสรุปแล้วโฆษกบอก นะงดกิจกรรมครับให้ไปเลือกตั้งเออดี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  อืม นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ อืม นะครับมีอะไรบ้างครับ อืม นะครับใครมีอะไรก็ถามมานะ อืมนะครับนะครับ จี ดี จี ดี พี ต่อหัวของคนไทยย้อนหลังสี่ทศวรรษ เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านอาเซียนถูกทิ้งห่างไล่จี้รัฐบาลการเมืองแบบไหนคือตกต่ำอะประเทศเราตกต่ำไปทุกเรื่อง นะครับความตกต่ำอะไรต่างๆนะ นะครับ นะข่าวด่วนจีนประหารชีวิตสมาชิกสิบเอ็ดคนของแก๊งมาเฟียตระกูลหมิง ที่อยู่เบื้องหลังศูนย์สแกมเมอร์ในเมียนมาแล้วสั่งประหารสิบเอ็ดคน นะครับ ของประเทศไทยยังไม่เห็นมีออกหมายจับสักคน สงสัยมันเส้นใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะอืม อืม อ่า อืมมีอะไรที่น่านะ นะครับนี่เขาบอกอะไรสามสิบห้านาทีที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยแถลงด่วนประกาศยกเครื่องประกันสังคมปรับเปลี่ยนในร้อยวันแรกนี่นะครับ นะครับพรรคเพื่อไทยบอกไม่ได้เราประกันสังคมต้องเปลี่ยนทุกวันนี้ผู้ประกันตนไม่พอใจ นะไม่ว่าจะการลงทุนการจัดซื้อจัดจ้างการเอาเงินไปใช้นั่ง first class ไป เที่ยวดูงานที่อังกฤษนี่นะครับนี่นะพรรคเพื่อไทยบอกไม่ได้ ต้องยกเครื่องใหม่นะครับว่ากันไป นะครับอ่า อืม นะอ่าแพทองธารเยี่ยมทักษิณคุณพ่อไม่สบายเล็กน้อย นะครับนะธรรมดาคนแก่นะ ว่ากันไป อืมมีอะไรบ้างครับ อืมนะครับสามสิบสามนาทีตำรวจทางหลวงยันกระแสข่าวเตรียมใช้ เอ ไอ ตรวจจับความเร็วเฉลี่ยเริ่มหนึ่งกุมภาเป็นข่าวปลอมอ๋อนะข่าวปลอมนะ อืม อภิสิทธิ์ลั่นตกลงคนใต้ใครซื้อเสียงไล่ออกไป นะครับนะก็ว่ากันไปนะ จนถึงวันนี้มีแต่ข่าวซื้อเสียงนะ อ่า นะมีแต่ข่าวซื้อเสียงแต่จับใครไม่ได้เลยเพราะอะไร ทำไมกกตจับใครไม่ได้เลยมีแต่ข่าวซื้อเสียงมีแต่ข่าวถอนเงินแต่จับ จับใครไม่ได้ อืมเออ อืม จะจับใครไม่ได้เลยเพราะอะไร อืม มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะดูนะข่าวสารบ้านเมืองนอกนั้นก็ทองทะลุ แปดหมื่นสองพัน นะครับก็อย่าไปซื้อมันนะคนจนไม่มีผลอะไรหรอกเพราะไม่มีตังค์ซื้อ มันก็เป็นเรื่องของคนชั้นกลางกับคนมีตังค์ นะครับนะ อืม มีอะไรบ้างนะครับ เออ นะฮะดูสิคะ การเมืองการเลือกตั้ง จับไม่ได้พวกเดียวกันหรือเปล่า อินฟูจุดๆยังจุดๆยังรับบริจาคอยู่ เหมืองทองอัครายังไงบ้าง ยิ่งตียิ่งดังอย่าไปตกใจ อ่านะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับนะ อ่าวลีแห่งปีผีหาซาตานนะครับเอ่อเข้าสิงนะ อืม ผีหาซาตานเข้าสิงหรือว่าแพ้เสียงในหัว เออเสียงในหัวเราต้องบอกมันต้องต้องนั่นต้องนี่ เออเพราะนั้นก็เข้าวัดเข้าวากันบ้าง กิเลสตัณหาจะได้เบา นะอืม นะครับนะนะครับ พี่เต้ปิ๊งไอเดียตั้งกรมการจัดหาคู่ใครอยากมีเมียขาดคู่ราชการต้องจัดหาให้ภายในสามสิบวัน ถ้าไม่ทำสั่งเด้ง ทันทีอ่านะครับนี่นโยบายพี่เต้นะใครจะชอบนโยบายแบบ แปลกๆอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลือกพี่เต้นะให้พี่เต้เป็นนายก จะตั้งกรมการจัดหาคู่ใครไม่มีเมียมีผัวเดี๋ยวจัดให้ นะครับนะทางราชการต้องจัดให้ภายในสามสิบวันมิฉะนั้นสั่งเด้ง นะครับนี่ก็คือนโยบายพี่เต้นะ ชอบไหมใครชอบก็เลือกไปนะ นะเลือกพี่เต้เป็นนายก บางคนบอกให้เป็นนายกสมาคมตลกด้วยได้ไหมครับนะแล้วแต่นะฮะแล้วแต่คนชอบพี่เต้แกก็อ่าก็แนวเนี้ยก็ไม่รู้แกคิดได้ไงนะความจริงพี่เต้ก็จบวิศวะนะแต่ทำไมความคิดแกเป็นอย่างนี้ไปไม่รู้ นะครับไม่รู้ว่าเคมีในสมองของพี่เต้นี่มันต้องไปพบหมอหรือเปล่า นะครับหรือว่าแพ้เสียงแพ้เสียงในหัวหรือว่าผีหาซาตานเข้าสิงหรืออะไรยังไงเราไม่รู้อะนะ เนี่ยแกตั้งกรมจัดหาคู่ นะหน่วยงานราชการมีหน้าที่ต้องจัดหาผัวหาเมียให้กับประชาชนภายในสามสิบวันนับจากวันร้องขอถ้ากรมไหนไม่ทำสั่งเด้งอืม อ่ากฎหมายกล้องวงจรปิดไม่เห็นมีอะไรนะครับ นะครับไม่มีอะไรกล้องวงจรปิดมันก็ติดได้ไม่เห็นมีอะไรนะครับ นะครับอ่าโกงออมทองก็ถ้าแจ้งความไม่คืบหน้าก็ฟ้องเองนะครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับ นะเออนะก็แค่นั้นแหละก็ฟ้องเอง จบนะออมทองนะไม่ต้องไปพึ่งรัฐแล้วถ้าตำรวจก็บอกเป็นคดีแพ่ง เราก็ฟ้องเองฟ้องแพ่งฟ้องอาญาแล้วก็ว่าไปถ้ามัวจะไปหวังพึ่งตำรวจมันก็จบอ่ะเพราะตำรวจเขาบอกว่ามันเป็นแพ่งเราอาญามันก็เถียงกันนู่นน่ะ จนขาดอายุความอ่ะ อ่าผู้เฒ่าชอบกินเด็กแก้ยาก อ่า เขากระโดงเป็นไงบ้างไม่ทราบนะครับไม่อยากพูดถึงเห็นโดนกันไปหลายคดีแล้วนี่ นะไปพูดเขากระโดงเขากระโดงเห็นรับหมายศาลขึ้นศาลบุรีรัมย์กันทั่วหน้า นะนะครับ อ่า ขอบพระคุณนะส่งไอศครีมอะไรเนี่ยคุณสนยาคุณอะไรเนี่ยหลายคนเลย อะไร ละพัฒรดาคุณนกอืม อาจารย์หนูไม่อยากได้ผัวสี่คนในเวลาเดียวกันไม่เลือกพี่เต้ย อ่านะครับไม่เลือกพี่เต้นะครับเพราะไม่อยากมีผัวสี่คน นะครับ อิสราเอลฝนตกหนักชัดเจนครับคุณชนะชัยขอบคุณครับ ธนมนขอบคุณสำหรับไมตรีจิตอ๋อขอบคุณครับ อ่า อืม อืม นะครับ อ่า อืม อ่ะว่ากันไปนะ ผมอยากเป็นนายกครับอ่าครับ เอฟ ซี พี่เด ชอบพรรคเศรษฐกิจชอบรังสีอ่ะว่าไปพี่รังสีแกก็สั่งสั่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก ถล่มอย่างเดียว ก็แล้วแต่ใครชอบประเภทแบบ สายสงครามอะไรก็เลือกพี่รังสีเพราะว่า อันนั้นเนี่ยแกสั่งยิงสั่งรบอย่างเดียวนะไม่ต้องหยุดกันละด่านเดินไม่ต้องเปิดถ้าใครชอบแนวนั้นก็พี่รังสีครับพรรคเศรษฐกิจ อืม สายชนช่องอะไรเนี่ยนะ อ่านะครับ เมื่อไหร่มาเที่ยวภูเก็ตอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปช่วงนี้โอ้โหยุ่งเที่ยวแต่ต่างประเทศอยู่เนี่ยงานก็เยอะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนว่างไปเที่ยวภูเก็ตนะไปแน่ครับ อิสราเอลฝนตกทั้งหนาวด้วยมิสเตอร์ประพฤติ อืม นะครับอืม วันนี้วันนี้อาจารย์ใส่สูทดูสวยก็จะไปร่วมงานเขาแค่นั้นนะดีเบต ทนายคนดังคดีล่วงละเมิดเมื่อไหร่โดนออกหมายเรียกไม่ทราบครับ อ่านะครับ สายชนข่าวอยุธยาครับอ๋อช่อง นะครับ เอส เอช News นะครับ อ่า อ่านะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวผมต้องกินข้าวกินปลาอะไรยังไม่ได้กินเลยครับนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางแล้ว เดี๋ยวไปดูงานดูการอะไรสักหน่อยนะเขียนบทความให้กับ Cop Magazine เพราะว่าผมเป็นหนึ่งในกองบรรณาธิการรับเชิญของนิตยสารตำรวจก็เขียนบทความใน Cop Magazine เป็นนิตยสารเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนตำรวจเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปทำมาหากินก่อน นะครับเย็นนี้ก็ไปที่เดอะมอลล์บางแคนะฮะ นะถ้าจำไม่ผิดนะแถวถนนเพชรเกษมไหม นะครับเขาก็จะมีการดีบ่งดีเบตกันไปนะถามเถิมพวกนักการเมืองดูซิว่าจะพูดจริงหรือว่าตอแหลอะไรกันว่ากันไป ครับนะใครมีอะไรก็สอบถามกันนะแลกเปลี่ยน